สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับโดยที่เป้าหมายของเราเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ ลุงชาญโฮมสเตย์นะเป็นโฮมสเตย์แบบสไตล์แบบบ้านไร่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้เราแวะมาทำบุญกันก่อนนะครับที่วัดที่สุพรรณบุรีนะครับก็คือ ชื่อว่าวัด อะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวหาชื่อวัดแป๊บนึงนะแต่ว่าที่เข้ามาเพราะว่าในนี้นะครับจะมี ที่หลักๆเลยตอนนี้ก็คือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะด้านหลังนี้นะครับแล้วก็ มีพระราหูให้ไหว้นะครับมีพญานาคมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากที่นี่นะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทำบุญกันที่นี่ได้นะครับบรรยากาศข้างในก็ ถือว่าโอเคเลยนะผมว่าเขาทำมาสวยเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ นี่อันนี้คือพระราหูนะครับ เป็นวงล้อมพระราหูแบบนี้ นะแล้วก็ นี่ตรงกลางเป็นโลกของเราแบบนี้ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะครับ นี่เลย ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ นะครับด้านหลังนู้นก็จะเป็นองค์พญานาค นะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ ปางต่างๆนะครับ ก็ มาทำบุญกันได้นะ แต่ว่าที่เราเดินมานะครับ อันนี้ก็คือ ตรงนี้เลย อ๋อตรงนี้ไม่ใช่วัดนะทุกคนอันนี้เป็นพื้นที่เอกชนนะครับ ที่เขามาทำ ขอโทษทีนี่ เป็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ ด้านบนนะครับและด้านล่างก็จะมีองค์พระพิฆเนศ อยู่ด้านล่างข้างใน นี้นะครับมีปางต่างๆให้สักการะบูชา นะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นองค์เทพต่างๆเนาะ บรรยากาศข้างในก็จะสวยมาก งั้นเดี๋ยวขอ ผมไหว้ขอพรแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ ถึงแล้วลุงชาญโฮมสเตย์นะบรรยากาศ ร่มรื่นมากนะฮะแล้วก็ ข้างในมีที่พักหลายหลังเลย เหมาะสำหรับมาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับมีกิจกรรม น่าจะมีเล็กๆน้อยๆแหละแต่เดี๋ยวนี้เราไปเช็คอินกันก่อนนะครับ นี่ก็จะมีร้านกาแฟ นะเดี๋ยวเรามา อันนี้มี ร้านกาแฟเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผม
ที่ผมโทรมาใช่2,500ครับ
ค่ะเดี๋ยว ขับไปทางนู้นเลยอะค่ะหลังที่สามอะค่ะ
อ๋อข้างหน้านู้นเลยเนาะ
ค่ะเลี้ยวตรงประตูเลยอะค่ะ หลังสามอะค่ะหลังจากขับ
23
ครับตอนแรกคือหลังที่เราจองไว้เนี่ยคือราคา2,500ใช่ไหมอยู่ได้4คนแต่ว่าอันนี้พอดีว่าไม่มีใครมาเลยเขาก็เลยเปิดให้เราดูเผื่อว่าจะเปลี่ยนใจ อันนี้เป็น1,200นะครับอยู่ได้2คน บ้านสวย
นี้มันเป็นเตียงคู่อะ
อันนี้เป็นเตียงคู่อ๋อเป็นเดี่ยวคู่
เตียงเดี่ยวจะเหลืออยู่แค่ห้องเดียวค่ะห้องที่หันหน้ามาทางเรือนกาแฟอะค่ะ
อืม อ๋อครับ
เดินไปดูก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูบ้าน
ลองไปดูหลังใหญ่ก่อนครับ
ไม่ขับรถไปเหรอ
ขับรถไปไหมหรือว่าเดิน
เดินก็ได้เดี๋ยวเขา
ก็ได้
เดินชมเดินชม
มันก็คือตรงนี้เองใช่ไหม
ค่ะมันขับไป ริมเลย
อ๋อหลังริมเลย
ริมเลยตั้งแต่ตอนเลี้ยวเข้ามา
อืมเดี๋ยวเดินไปก่อนก็ได้ครับ
ประมาณถึงแล้ว
เออจะถึงแล้วนะ
มันจะเดินแบบเดียว
ที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้บ้างครับตอนนี้ มีปั่นจักรยาน
นี่ไงเขาก็จะให้ลง
จักรยานปั่นได้เลยนะคะแต่ว่าตรงนี้น้ำ
งม งมปลา
มันลึกอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าพายเรือให้พายด้านนู้นนะคะ
อ๋อมีพายเรือด้วย
อ๋อในคลองใช่ไหมครับ
โทรตามออานนท์นะ
แต่ตรงนี้ปลาจะเยอะมาก
ที่ผมเห็นในเพจมันมีสวนอะไรด้วยอันนี้คืออยู่ตรงไหนสวน
น่าเป็นจริงๆมันเป็นสวนดอกไม้นะตรงเนี้ยพอดีช่วงเนี้ยพี่เขาไถปรับหมดเลยอะ
อ๋อเพิ่งยังไม่ลง
อ๋อ
ค่ะก็ฉีดยาปรับใหม่หมด
ก็พายเรือเล่นได้
อ๋อหลังนี้
โอ้ยนี่หลังนี้โอลาน
เออ
นี่เป็นหลังนี้
อ๋อนี่
2,500 บาท4คน นี่ข้างหน้าก็จะมีระเบียง มีโซฟาให้ อย่างนี้ โอ้
ถ้าหลังเดิมถูกกว่าอีกอะ
หอมอ่ะ
หอมมาก
นี่ไงมีเตียงเสริมไว้เหรออ๋อไม่ใช่ดิ
หอมมา
มันเดียวกับเดียว นี่นะครับเป็นเตียงคู่เตียงเดี่ยวนะครับแล้วก็ มีเตียงเดี่ยวข้างหน้าตรงนี้อีกหนึ่งนะ
ระวังกระแทกใส่พนัก
ไหนดูห้องน้ำซิ
พนักพิงห้องน้ำสับ ระวังเจ็บ
โอ้ ห้องน้ำใหญ่มากสวยมาก ดีไซน์ดี นี่ นะครับก็คือ อ่างล้างหน้า นะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ เราได้บ้านแล้วนะครับก็คือเป็น หลังนู้นนะครับเมื่อกี้ที่เข้าไปดูมา 2,500 บาทนะครับนอนได้4คนนะครับก็เป็นเตียงคู่หนึ่งแล้วก็เตียงเดี่ยว2อันนี้เรากำลังขับรถ พอดีว่าจอดรถข้างในแล้วเขาให้มาเดินเลือกบ้าน ตอนนี้เลือกได้แล้วก็เดี๋ยวขับรถไปจอดที่ข้างๆบ้าน ได้เลย นะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวให้ดูบ้านแบบ 1,200อันนี้คือบ้านราคา 1,200นะหน้าบ้านก็จะมี โต๊ะนั่งเล่นแบบนี้ให้นะครับ ข้างในเปิดได้ไหม ไม่งั้นเปิดไม่ได้นะครับก็จะเห็นก็คือ จะเป็นเตียงแบบนี้แหละเตียงคู่นะครับ แล้วก็มีทีวีอะไรแบบนี้ หน้าบ้านก็จะเป็นวิวแบบนี้เลยนะครับ นี่ จริงๆเขาบอกว่าแต่ก่อนตรงเนี้ยจะพายเรือได้แต่ว่าตอนนี้น้ำมันลึกเนาะแล้วก็ หลังบ้านตรงนี้ นะครับเดิมเขาบอกว่าจะเป็นสวนดอกไม้แต่ว่าพอดีรอบนี้เขาเพิ่งรื้อออกแล้วก็ ยังไม่ได้ลงใหม่นะแต่ว่า บรรยากาศข้างในผมว่าโอเคเลยนะเนี่ย มีแบบนี้ให้เดินเดี๋ยวพาเดินเที่ยว นิดหนึ่ง นี่บรรยากาศดีมาก ร่มรื่นมาก นะครับ แล้วก็พอดีเมื่อกี้เพื่อน คือสอบถามว่าพอดีเพื่อนอยากนวดอะไรเงี้ยครับว่ามี นวดแผนไทยไหมอะไรเงี้ยเหมือนที่เนี่ยเขามี ชมรมของคนตาบอดนะครับที่ รับนวดคลายเส้นอะไรเงี้ยอยู่แล้วด้วยเขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเรียกมาให้นะครับชั่วโมงละ250ใครที่แบบอยากมาพักผ่อนมานวดมาอะไรเงี้ยก็ แจ้งพี่เขาได้เลยนะครับแล้วก็ที่นี่ 2,500 เนี่ยรวมอาหารเช้าเนาะ ไม่มีอาหารเย็นอาหารเย็นสั่งต่างหากนะครับหรือว่าถ้าใครอยากกินหมูกระทะกินอะไรข้างนอกเงี้ยก็คือสั่งเข้ามาส่งได้นะครับ นี่อันนี้ก็มานอนเล่นชิลๆได้นะครับต้องบอกว่าที่นี่ลมจะเห็นไหมว่าเห็นไหม ลมแรงมาก เย็นจนแบบว่า หนาวเลยอ่ะ คือดี ต้องบอกเลยว่าดีดีมากๆนะครับ มาถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ได้ทั้งวันเลย
ตอนเย็นพี่ไปทานข้าวกันข้างนอกหรือยังไงหรือเอายังไงครับ
ถ้าที่นี่มีสั่งได้ไหมครับ
ครัวผมปิดอยู่วันเนี้ย
ถ้าสั่ง
หรือถ้าพี่จะเอาให้ผมไปซื้อออกไปซื้อข้างนอกก็ได้ ปกติทั่วๆไป
อ๋อ
เดี๋ยวออกไปก็ได้นะข้างหน้าโอเค
แถวนี้มีตลาดหรือมีร้านอะไรไหมครับ
มีออกไปประมาณสัก4 กิโลครับผมตลาดสัตว์ไอโซ
เห็นบอกว่ามีสั่งหมูกระทะเข้ามาได้ครับอันนี้
หมูกระทะเนี่ยเขาไม่มาส่ง
ต้องออกไปเอา
ผม ปกติลูกค้าจะกินผมก็ไปซื้อมาให้แล้วก็ยืมเตายืมอะไรเข้ามา
โอ้ ขอบคุณ นี่นะครับเมื่อกี้ก็เป็นพี่เจ้าของ ที่นี่นะ ลุงชาญใจดีมากนะครับเขาก็ มาถามว่าจะกินอะไรกันเย็นนี้พอดีที่นี่ครัวปิดเขาก็เลย ถามว่าเดี๋ยวเขาจะออกไปซื้อไปหามาให้อะไรอย่างนี้ หรือว่าเราอยากจะออกไปเองอะไรเงี้ยแต่พอดีว่าก็ขี้เกียจเนาะ เข้ามาแล้วก็เลย บอกให้ พี่เขาช่วยสั่งหมูกระทะให้นะครับ2 ชุด น่าจะอิ่มอยู่แหละนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะ ก็จะเป็นสวนเป็นนาอย่างนี้หมดเลยแต่ว่าไม่ร้อนตอนแรก กังวลเหมือนกันว่ามาวันนี้จะร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ร้อนเลยโชคดีนะครับแล้วก็ลม อากาศดีมากนะครับ เรามีกำลังแรงที่จะไปถึงไหม
เรือหนึ่งคน
สองคน
แล้วนั่งยังไงอ่ะ
นั่งอีกคนนึงก็นั่งกับพื้นแบบนี้
จะรอดอีกเลย เรานี้ก็ทิ้งได้ไหม
ได้ อ่ะลองฟัง
เฮ้ย ไอ้คุณแผน
<laughs> ขายอะไรจ้าแม่ค้า
ขายหน้าจ้า
ตัว
<laughs> นี่คือ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย <laughs> นี่ไงหันหัวมาทางนี้เออ ไหนโชว์ความเป็นเด็กราชบุรีราชดำเนินให้ดูหน่อยสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึง
ก็จะปล่อย มันปล่อยได้
ชัวร์ไหมว่ากลับได้
ได้อยู่
ใครทิ้งใครทิ้งเนี่ย
ยังไงมันก็ต้อง ปล่อยมาเลย
<laughs> นี่ปล่อยมันเลย
เฉย
ไปให้รอดนะไปให้สุดนะ
แล้วจะขึ้นยังไงอะ
นี่ไงก็เดี๋ยวถ่ายกลับมา <laughs> ถ่ายกลับแล้ว
ฉันพามาตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วค่ะ ตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วนะคะ มันยังไม่ไปไหนเลย โหคอมันถ้าจะไกลสินะแม่ เปล่าแต่อีฉันอยู่ที่เดิม
อยู่ดีไม่ชอบ
หาทำ
หาทำ
เฮ้ยได้
ได้แต่มันสั่นมาก
เขาผูกแน่นไง
กูขอให้มึงปิ้นลงไป
แน่นใช่ไหมแน่น
นั่นแหละ
ผมว่าไม่ปิ้นเพราะฉันใส่กางเกงในมาดี
อุ้ยเดี๋ยวล่นกลัวล่น ล่นคือเปียกนะเอาโทรศัพท์ออกมาก่อน
อ๋อไม่ได้ห่วงคน
อ๋อ
เอากระเป๋าตังค์ดีกว่า
มึงมะพร้าวต้นนู้นมันจะโค่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดินไปหน่อยจะถ่ายรูปฮะ เออภาพสวย
เดี๋ยวนะแม็กแป๊บนึง อ่ะหนึ่งสองสาม เออ ทีนึง หนึ่งสองสาม
มี ซี่เงินล้าน
นี่ไงสมัยก่อนที่บ้านนี้
ขอเชิญทุกท่านพับกบ
พบกับ นี่ไง เรื่องนี้เขาเอาข้าวเทข้างบน
เขาเรียกอะไรที่สี่
มาปั่นจักรยานเล่นครับเดี๋ยวรอ อีกสักแป๊บหนึ่งพระอาทิตย์ตกเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกกัน อากาศดีมาก นะครับที่ถอดแมสได้เพราะว่า วันนี้ ไม่ค่อยมีใครมาไม่มีเลยดีกว่ามีเราคนเดียว มีเรากลุ่มเดียวนะครับที่นี่แล้วก็ ไม่มีใครอ่ะคือเหมือนพนักงานอะไรก็ไม่ได้มีอะไรเงี้ยเหมือนเขาดูแลกันเองอะไรเงี้ยไม่ได้มาอยู่กับเราเท่าไหร่ก็เลยแบบได้ นะ เดี๋ยว อีกแป๊บหนึ่งจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ฝั่งทุ่งนาฝั่งนู้น น่าจะสวยอยู่ ตอนนี้ก็มาขับจักรยานเล่นก่อน ไม่มีแอร์ อันนี้ไม่มีแอร์สำหรับแบบ หน้าหนาวอะไรเงี้ย
เบียร์อยู่ไหนอ่ะเบียร์อยู่ด้วยกันใช่ปะ
อ๋อใช้ห้องอาบน้ำรวมอันนู้น เฮ้ยดีนะ
เบียร์เรียนกี่โมง
ได้ขอบคุณครับ ได้ขอบคุณครับ นี่มาแบบ
ก็เช้า
คนสองคนอะไรเงี้ย
นะสอบ11 โมงเรียนตอนเช้า
ดี
ก็มาเรียนนะ
ก็เป็นมุ้งแบบนี้กลางคืน มาพายเรือเล่นนะฮะ ตอนยามเย็นแบบนี้เดี๋ยวฝั่งนู้น จะมีพระอาทิตย์ตกนะครับแล้วก็นี้ ก็มาพายเรือในท้องร่องแบบนี้นี่อันนี้วิว นะฮะ ทางบ้านของเราเองนะ เดี๋ยวจะพายเรือไปที่หน้าบ้านนะครับ เราสั่งหมูกระทะจากลุงมาแล้วนะครับ2ชุดชุดละ300ก็คือตอนนี้เนี่ยทางที่เนี่ยที่พักนะครับก็คือเขายังปกติเขามีครัวเนาะแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ในนี้เลยครบวงจรแต่ว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยเขาก็เลย ไม่ได้เปิดครัวนะครับก็คือใครอยากทานอะไรเงี้ยก็บอกลุงลุงจะไปสั่งข้างนอกให้ผมก็เลยสั่งเป็นหมูกระทะง่ายๆนะครับแล้วก็แต่ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยยังเปิดให้บริการอยู่นะครับกาแฟเครื่องดื่มน้ำแข็งอะไรเงี้ยก็คือสั่งจากที่นี่ได้ฉะนั้นใครที่อยากจะตามมานะครับที่นี่ช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็เรื่องอาหารก็อาจจะเตรียมมาบาร์บีคิวหรืออะไรเงี้ยครับหรือว่าจะมาสั่งซื้อแถวนี้ก็ได้นะข้างนอกก็มีร้านอาหารมีตลาดชุมชนอะไรเงี้ยที่ขายวัตถุดิบอยู่ ก็ขับรถออกไปซื้อได้แป๊บหนึ่งนะครับไม่นานแล้วก็ เอากลับมากินที่พักได้นะครับลุงไม่ว่า แล้วก็ ฮะ เค เพื่อนเรียกจะถ่ายรูป <laughs> นั่นแหละครับ ก็กลับมาได้นะครับ อยู่แถวๆอู่ทองเนาะไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่ นะแล้วก็ ค่าที่พักก็ไม่แพงที่พักดีมากนะครับ ทั้งตัวที่พักเองอย่างเงี้ยหลังหนึ่งนะครับ พักได้2คน อันนี้เป็นห้องน้ำแบบห้องน้ำข้างนอกเนาะจะเห็นมีรั้วๆแต่บางที่บางคือแต่ละหลังอาจจะมีกิมมิคที่มันต่างกันอะไรเงี้ยครับ ก็ ลองมาเลือกดูได้นะครับ ว่าอยากพักแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างบ้านผมเงี้ยก็คือรับได้หลายคนหน่อยข้างในก็จะมีเตียงเยอะหน่อยอะไรเงี้ยห้องน้ำดีแอร์ดีนะครับ บ้านข้างในดีหรืออย่างที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ข้างนอกตรงนู้นก็คือเขาก็จะมีบ้านแบบที่เป็นหลังเล็กๆนะอันนั้นแบบไม่มีแอร์อันนั้นอยู่ริมนาเลยนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอวิวสวยๆ ก็ลองเข้าไปดูที่เพจได้นะครับ ชื่อลุงชาญโฮมสเตย์ นะ อันนี้เดี๋ยวขอพายเรือเล่นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มปาร์ตี้หมูกระทะกันนะครับ เป็นไง สวย นี่
เราซื้อเราต้องเข้านะ
เอาละครับระหว่างที่เดี๋ยวรอกินหมูกระทะนะ
คนไม่ซื้อเข้าเลย
เดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยวไปเข้ากัน
มาสอบถามเพื่อนๆว่าชอบอะไรที่นี่บ้าง
ผมคุยใครครับ
คุยคนเดียว
คุยใครคุยคนเดียว
คุยคนเดียว
ไม่เกี่ยวกับเรา
ให้ตอบอย่าง
ให้ตอบ ชอบอะไรที่นี่บ้าง
กูเพิ่งมาไม่ทันไรมึงถามแล้วเหรอ
ชอบห มูกระทะสอง
<laughs> ณ ปัจจุบันนะตอนนี้
ชอบ
มาถึงปุ๊บแล้วแบบประทับใจอะไรเป็นอย่างแรก
ชอบที่เรารวยเราเหมา รีสอร์ทเราเหมา
จ่ายเพียง 2,500 แต่ว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของเนื้อที่
90%
หลาย <laughs> สิบไร่ตรงนี้ได้
ลอง
ที่พักโอเคไหม
ที่พักโอเค ห้องดี
ต้องดี
ห้องดีนอนหลับสบายมาก
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศอาจจะ คือด้วยความที่อากาศมันเย็นด้วยอ่ะคืออากาศมันเป็นใจไงมันก็เลยทำให้บรรยากาศมันดีด้วย
บรรยากาศเป็นใจแล้วบรรยากาศไม่เป็นอากาศเหรอ
บรรยากาศเป็นใจ
แล้วมันไม่เป็นอากาศเหรอ
ไม่เป็น
แต่ว่าหนาวจริงนะเนี่ย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน วันนี้ ตื่นเช้ามาอากาศหนาวมากหนาวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเมื่อคืนคือนั่งกินหมูกระทะกันหนาวมาก แต่นี้ก็คือกำลังจะไปกิน อาหารเช้ากันนะครับก็เลย ปั่นจักรยานกันไปนะครับ แต่อากาศดีมากนะครับอากาศหนาวแบบต้องใส่เสื้อกันหนาวกันเลย เมื่อคืนลมแรงนะครับก็คือหนาวลมมาก เดี๋ยวมาดูว่าเช้านี้อาหารเช้าจะมีอะไรนะครับ ตรงนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วย ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ วัดเขาดีสลักนะครับ ก็คือ เป็นการปิดท้ายคลิปนี้ ทริปนี้ด้วยสายบุญนะครับ ก็คือ วัดเขาดีสลักก็จะอยู่ใกล้ๆกับตรงที่พัก ที่เราไปพักนะครับ คุณลุงเขาก็เลยแนะนำมาว่า ให้มาที่นี่นะครับ ซึ่งข้างบนเนี่ยจะมีรอยพระพุทธบาทนะครับ อยู่ด้านบนเขา ซึ่งบรรยากาศสวยมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย การเดินทางขึ้นมานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือขับรถ ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ได้เลยนะครับ ทางก็ไม่ได้หวาดเสียวไม่ได้อันตรายมาก ใครขับรถไม่แข็งก็ค่อยๆขับขึ้นมาได้อยู่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวสุพรรณบุรีหรือมาแถวนี้ก็ แวะขึ้นมากราบรอยพระพุทธบาท กันได้นะครับ บรรยากาศดีมาก
คุยตรง ตุ่มข้างล่าง ล่างทางเชื่อมกัน